โอ้โห มาเลยครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยพรพรรณพาพลิกโฉมผงาด top 1ไม่รู้ตัวเทียบกับซุปตาของอเมริกาหรือว่า PVF กันเลยทีเดียวครับ ที่สามารถเปลี่ยนออร์แลนโดขึ้นมาจุดสูงสุด พร้อมกับลีกของอเมริกาเนี่ยออกมาเปรยเลยครับว่าเป็นตัวเซตที่อำมหิตมากๆ นั่งเซตนอนเซตรวมถึงการ under บอลเนี่ยสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับทีมได้จริงๆ และยังมีเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลสาวไทยเราอย่างต่อเนื่องครับ โดยเฉพาะลีกของญี่ปุ่นชัชชุอรก็พังงาดหน้าหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยกับการคว้า VOM และพาทีมเนี่ยเอาชนะอันดับหนึ่งของหัวตารางได้ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ติดตามได้คลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับวงการวอลเลย์บอลสาวไทยเราครับที่ต้องอัปเดตกันโดยสิ่งน่าสนใจเนี่ยมีหลากหลายเรื่องราวเลยครับ ทั้งเรื่องของพรพรรณเรื่องของชัชชุอรที่ต้องอัปเดตกันวันต่อวันครับ เพราะสถิติการแข่งขันรู้สึกว่าจะอัปเดตออกมาแล้วนะครับ ซึ่งเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับ เกี่ยวกับลีก PFV หรือว่าโปรวอลเลย์บอลของสหรัฐอเมริกาครับที่พรพรรณของเรานั้นอยู่ร่วมทีมกับออร์แลนโดวาคิรีกำลังผลงานดีและก็เบื้องสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ พาทีมเอาชนะ 5 เกมรวดเนี่ยนะครับมันเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำมากๆสำหรับพรพรรณครับ การเอาชนะ 5 เกมรวดเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ขนาดทีมก่อนหน้านี้อย่างเวกัสอย่างโอมาฮาหรือว่าซานดิเอโกโมโจเนี่ยก็ยังไม่เคยชนะขนาดนี้มาเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับ แต่ฤดูกาลนี้ไม่รู้ว่าออร์แลนโดเอาทีเด็ดที่ขาดมาจากไหนครับ ซึ่งสื่อของฝั่งอเมริกาเนี่ยออกมาชื่นชมพรพรรณนะว่าสามารถยกระดับออร์แลนโดได้เป็นอย่างดีครับ อย่างกับชื่นชมนุสราเลย ที่ก็เคยมีข่าวออกมาเหมือนกันว่าทางอเมริกาก่อนหน้านี้เนี่ยจับจ้องตัวเซตชาวไทย เพราะว่านุสราเองครับที่ยกระดับทีมอย่างซานดิเอโกเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ของฤดูกาลนั้นได้สำเร็จก็เลยมองหาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ตัวบอลบันมา โดยบอลพันก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆครับ อยู่ร่วมทีมออร์แลนโดสามารถพาทีมเนี่ยพังงาดขึ้นมาจุดสูงสุดของทีมเลยก็ว่าได้นะครับ มาอยู่อันดับที่ 3 ของตารางแข่งไปเนี่ย 11 ครั้งครับ ชนะไป 7 แพ้ไป 4 ซึ่งพอมองคะแนนอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 แล้วเนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยครับ อาจจะต่างเพียงแค่เปอร์เซ็นต์การชนะเปอร์เซ็นต์การแพ้เท่านั้น โดยคะแนนอันดับ 1 กับอันดับ 2 เนี่ยเท่ากันนะครับอยู่ที่จุด700 คะแนน ถ้ามองจากตรงนี้นะครับ เพราะคะแนนตัวอื่นเนี่ยบางสถิติบางช็อตก็กลายเป็นออร์แลนโดที่แซง แต่ว่าในคะแนนรวมนั้นครับออร์แลนโดวาคิรีก็ยังมี 636 คะแนน ยังตามหลังอยู่ประมาณ 70 คะแนน คือถ้าชนะอีก 1 เกมแบบสวยๆนะ แล้วลุ้นให้เวกัสหรือว่าโอมาฮาแพ้ครองอันดับ 1 ได้เลยนะครับในเกมต่อไป แต่สิ่งที่จะมาอัปเดตกันในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถิติด่วนๆเลยนะครับ อย่างก่อนหน้านี้เดี๋ยวเรามาเท้าความเกี่ยวกับสถิติพรพรรณกันก่อนครับ พรพรรณณเวลาปัจจุบันของลีกสหรัฐอเมริกานะครับ หลังจบเกมที่เอาชนะแกนราปิดได้เนี่ย ก็ขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ของลีก อันนี้ผมก็เคยพูดไปก่อนหน้านี้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็อยู่อันดับที่ 3 มีการแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ย 396 ครั้งนะครับ เปอร์เซ็นต์ average หรือว่าเปอร์เซ็นต์เฉลี่ยอยู่ที่ 11% ต่อเซต 11 ครั้งต่อเซตเลยในการจ่ายให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ซึ่งลงเล่นไปเพียงแค่ 36 เซตเพียงแค่นั้นนะครับ ยังตามหลังอันดับ 1 เนี่ยเกือบประมาณไม่ถึง100แต่ว่าจำนวนการลงเล่นเนี่ยพรพรรณลงเล่นน้อยกว่าถึง 4 เซตก็ยังมีโอกาสที่จะแซงได้ อันนี้เนี่ยเป็นสถิติของพรพรรณนะครับที่มีส่วนร่วมมากกว่า 70% ส่วนอีกสถิติหนึ่งครับที่ยังครองอย่างเหนียวแน่นก็คือสถิติการแอสซิสต์ทั้งทีมของออร์แลนโดตอนนี้เนี่ยปัจจุบันขึ้นมาครองอันดับ 1 ได้สำเร็จนะครับ มีการแอสซิสต์อยู่ที่ 560 ครั้ง จากการเล่นเนี่ย 42 เซต และยังมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีครับที่ออร์แลนโดนั้นมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 37% 599 ครั้ง ถือว่าการโจมตีเนี่ยเยอะมาก ที่สำคัญไปกว่านั้นครับสถิติมีอัปเดตออกมาล่าสุดออร์แลนโดวาคิรีครับถึงแม้ว่าจะเป็นทีมอันดับ 3 ของตารางก็ตาม แต่ประสิทธิภาพและก็สถิติในแต่ละ choice นั้นถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเยอะมากๆนะครับ อย่างสถิติประสิทธิภาพในการรับบอลแรกนะครับออร์แลนโดก็ยังครองอันดับที่ 3 นะครับที่รับบอลเนี่ย 22% คือมากกว่าอันดับ 1 อย่างโอฮาม่าซูเปอร์โนวาได้ และอีกสถิติหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือการเสิร์ฟเอสที่ออร์แลนโดวาคิรีนั้นเสิร์ฟเอสได้ถึง 48 คะแนนนะครับเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็คือ 1 แต้มต่อ 1 เซตเลย ซึ่งก็ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ครับ ยังมีสถิติการโจมตีแบบเพียวๆ ก็ทำได้ 599 คะแนน อันนี้เนี่ยเยอะ ส่วนสถิติอื่นๆ อย่างการรับบอลอย่างการบล็อกเนี่ยออร์แลนโดก็ยังเป็นรองนะครับ เป็นรองคู่แข่ง แต่ว่าสถิติการทำแต้มเนี่ยออร์แลนโดครับทำแต้มเยอะที่สุดนี่แหละครับที่ผมบอกว่าเป็น top 1แบบไม่รู้ตัวเพราะว่าอยู่ดีๆครับออร์แลนโดวาคิรีผงาดขึ้นมาอยู่อันดับที่1ซะงั้นกับทีมที่ทำแต้มมากที่สุด โดยทำแต้มไปทั้งหมดเนี่ย 738 คะแนนนะครับ ถือว่าเป็นอันดับ 1 ที่ขึ้นมาแบบงงๆ แล้วแน่นอนว่าการที่ทำแต้มได้มากขนาดนี้พรพรรณมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเจ้าตัวเนี่ยแอสซิสต์ไป 390 แล้วนะครับ ถือว่าเยอะและก็แทบจะไม่มีตัวเซตคนไหนเทียบเคียงได้เลยกับการลงเล่นเพียงแค่ 36 เซตเนี่ยพรพรรณยังถือว่ารั้งอันดับ 1 ซึ่งพอไปดูสถิติแบบรายแมตช์นะครับตั้งแต่แมตช์แรกจนถึงแมตช์ล่าสุดเจอกับแกนราปิดเนี่ยพอมันมีสถิติที่ดีแล้วก็น่าเหลือเชื่อ เพราะว่าทำไปเนี่ย 15 คะแนนบล็อกได้ถึง 5 คะแนน แล้วการรับบอลการขุดบอลครับคือขุดบอลไป 108 ครั้ง เป็นตัวเซตที่มหัศจรรย์นะครับก็ไม่แปลกที่อเมริกานั้นจะชื่นชม โดยเฉพาะการติดทีมยอดเยี่ยมของลีกสหรัฐอเมริกาครับที่จะกำหนดแข่งขันในวันเสาร์ที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ที่ได้รับความสนใจจากแฟนวอลเลย์บอลสหรัฐอเมริกามาก ซึ่งการแข่งขันของ All Star PVF เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ทีมนะครับก็มีทีมคอริเยอร์กับทีมซอนเดล โดยมีโค้ชระดับตำนานเลยนะ อย่างเดฟเซนเดล แล้วก็มิเชลคอริเย มาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน โดยในการคัดเลือกเนี่ย ตัวแทนจากออร์แลนโดวาคิรีครับก็มีครอมบีมีออด้าอาเนหัวเสามีคลาสบราวน์มีบอลเร็วแล้วก็มีพรพรรณเกิดปราชญ์เป็นเซตเตอร์ซึ่งการคัดเลือกนี้ครับไม่ได้มาจากในลีกของโปรวอลเลย์บอลแต่มาจากการคัดเลือกด้วยการโหวตของแฟนๆกว่า 10,000 คนครับและก็คะแนนโหวตจากโค้ชและการวิเคราะห์สถิติอย่างที่ผมบอกไปพรพรรณเนี่ยสถิติดีกว่าทุกคนเลยในลีกและก็โดดเด่นที่สุดของฤดูกาลโดย CEO ของทางโปรวอลเลย์บอลเนี่ยถึงกับออกมาบอกนะครับว่าการคัดเลือกผู้เล่นออลสตาร์ครั้งนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆและก็เป็นเรื่องยากมากๆเหมือนกันที่จะเลือกนักกีฬาที่มีฝีมือมากมายโดยเฉพาะการร่วมโหวตของแฟนๆกว่า 10,000 คนก็แสดงให้เห็นว่านี่คือเกมที่ห้ามพลาดของการแข่งขันออลสตาร์ฤดูกาลนี้นี่แหละครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ายินดีกับพรพรรณและก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆกับสถิติของสาวไทยเราในเวลานี้เนี่ย2คนที่ไปเล่นก็ฟอร์มดีทั้ง2คนนะครับปีนุชก็เพิ่งรับรางวัลลิเบโรยอดเยี่ยมของอีกหนึ่งรายการของสหรัฐถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมอ่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องนึงครับมาโซนฟากฝั่งของเอเชียกันบ้างที่ล่าสุดนั้นครับสื่อของญี่ปุ่นก็ได้ออกมาชื่นชมชัชชุอรโมกศรีกับการพาทีมชนะและก็หยุดสถิติของโอซาก้ามาเวลัสได้สำเร็จด้วยการชนะไป 3-1 นะครับถึงแม้ว่าเกมแรกของสัปดาห์ที่ 16 เนี่ยจะแพ้ไป 3-0 ก็ตามแต่เหมือนพลิกกลับมาชนะได้ตลอดรู้สึกว่าโค้ชของฮิเมจิเนี่ยจะเก่งและก็มี IQ ไหวพริบดีนะครับแก้เกมดีไม่ว่าจะเจอทีมไหนก็ตามถึงแม้ว่าจะแพ้ในเกมแรกเนี่ยแต่เกม 2 จะพลิกกลับมาชนะได้เสมอซึ่งเรื่องราวสำคัญและก็เนื้อหาที่สำคัญของคลิปนี้เลยครับเราจะมาพูดถึงชัชชุอรว่ามุมมองของญี่ปุ่นพูดถึงว่ายังไงกับการที่คว้ารางวัล VOM ได้ขนาดนี้โดยสื่อของญี่ปุ่นครับเขามีการพาดหัวตัวใหญ่และก็ขึ้นรูปชัชชุอรเลยนะเขาบอกว่าในการแข่งขันระหว่างวิกตอเรียฮิเมจิกับโอซาก้ามาเวลัสเนี่ยชัชชุอรโมกศรีครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและก็มีบทบาทสำคัญในการพาทีมกลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จซึ่งก็มีการพูดถึงแมตช์นี้ครับว่าเริ่มต้นเนี่ยทั้งสองทีมเล่นกันอย่างสูสีโดยหลังจากแบ่งกันไปทีมละ1เซตเกมก็เข้าสู่เซตที่3ครับซึ่งถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของการแข่งขันโดยสถานการณ์ตอนนั้นวิกตอเรียเนี่ยตกเป็นฝ่ายตามหลังอยู่ 22-23 คะแนนทำให้มีความกดดันเป็นอย่างมากเพราะว่าหากเสียแต้มต่อเนื่องเนี่ยอาจทำให้ทีมต้องเจอกับสถานการณ์เสียเปรียบในเซตที่4แต่อย่างไรก็ตามครับสื่อของญี่ปุ่นบอกว่าชัชชุอรโมกศรีนั้นกลับมาเป็นฮีโร่ครับสามารถรับแรงกดดันนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมก็เลยเป็นจังหวะที่แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจและความแตกต่างของผู้เล่นต่างชาติมีศักยภาพในการจบสกอร์ด้วยการทำ3แต้มรวดติดต่อกันนะครับจากการโจมตีที่เฉียบคมซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยให้ทีมเนี่ยพลิกกลับมาชนะได้ 25-23 แต่ยังช่วยสร้างโมเมนตัมขวัญกำลังใจให้กับเพื่อนร่วมทีมก่อนจะเข้าไปสู่เซตที่ 4 อันนี้เป็นสื่อของญี่ปุ่นนะครับพูดถึงชัชชุอรแบบเป็นฮีโร่ของทีมได้เลยก็ไม่แปลกที่ได้รับรางวัล VOM และก็ยังพูดถึงเซตสุดท้ายด้วยว่าวิกตอเรียฮิเมจิเนี่ย ยิ่งเล่นก็ยิ่งมั่นใจ และการเล่นเกมรับ และก็การเชื่อมบอลที่มีประสิทธิภาพของชัชชุออนก็มีส่วนสำคัญอย่างมากทำให้วิกตอเรียฮิเมจิครับเอาชนะและก็ปิดเกมไปได้3-1 เซตหยุดสถิติการพ่ายแพ้ของทีมได้สำเร็จ แน่นอนว่าการเล่นของเธอเป็นปัจจัยสำคัญที่พาทีมคว้าชัยชนะได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของสื่อญี่ปุ่นนะครับเกมนี้เนี่ยชัชชุออนก็ทำไป 28 คะแนนครับคว้ารางวัล VM ได้แบบสวยงามก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บแล้วฟอร์มของฮิเมจิเนี่ยก็ drop ลงเรื่อยๆ drop ลงเยอะด้วยนะคือขาดบุมบีเหมือนขาดใจไปเลยถ้าเกิดว่าตัวของชัชชุออนเองครับรักษาฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ไปตลอดฤดูกาลเนี่ยอาจจะพาฮิเมจิก้าวขึ้นไปสู่อันดับที่ดีกว่านี้ก็ได้เพราะตอนนี้วิกตอเรียฮิเมจิครับอยู่อันดับที่ 5 ของตารางยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปอยู่อันดับที่ 4 ของตารางหรือว่าอันดับที่ 3 แต่ก็ต้องชนะติดต่อกันให้มากกว่านี้นะครับส่วนทีมที่ต้องลุ้นอันดับหรือว่าลุ้นแชมป์เนี่ยผมว่าเป็น NEC นะยังมีลุ้นนะครับยังมีลุ้นห่างกันเพียงแค่4เกมก็โอกาสยังเยอะอยู่ส่วนวิกตอเรียฮิเมจิเนี่ยการขึ้นมาอยู่ top 4 top 5แบบเนี้ยมันเป็นเรื่องราวที่ดีนะครับเพราะว่าเพิ่งขึ้นมาจากดิวิชั่น2แล้วขึ้นมาดิวิชั่น1ครั้งแรกคว้าแชมป์แรกไปกับถ้วยจักรพรรดิอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ดีแล้วนะครับชัชชุออนก็ทำไป 458 คะแนนส่วนในเกมต่อไปเนี่ยมารอตามกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าฝั่งของฮิเมจิหรือว่าจะเป็นฝั่งของ NEC จะผงาดยังไงบ้างโดยฮิเมจิเนี่ยจะเจอกับเอสติโมและก็ NEC จะเจอกับโอกายามะนะครับเดี๋ยวยังไงมารอชมรอติดตามนะครับช่วงนี้ลีกวอลเลย์บอลเนี่ยก็เริ่มกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งหนึ่งเพราะผลงานสาวไทยเราโดดเด่นยังไงแฟนๆก็รอชมรอติดตามกันได้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย